สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับแล้วก็ตอนนี้เจอห้องการสิริ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ การสิริขันธ์นะใช้ห้อง 15 นาทีนะทุกคนตอนนี้เบี้ยเราก็มาแบบนี้เราเลือกที่จะเปลี่ยน ออกให้เหลือเท่ากับ3บวกบวกลบเนี่ยพวกนี้ไว้ก่อน ถ้ามาแบบนี้เราจะเก็บ2แต้มไว้หน่อยนะเก็บเท่ากับไว้1สำคัญเขาเลือกที่จะเปลี่ยนเยอะถือเลข16ก็ดีนะทุกคนเปลี่ยน3ออกคราวนี้ ปุ้ม หยาบอยู่ อาจจะต้อง ลงเปิดสั้นเอ้ยเขาก็ยังเปลี่ยนออกเยอะอะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อันนี้เอ้ยทำได้3บิงโกนะเนี่ยทุกคนแต้มหนักด้วย ขอเปิดหนักใส่เขาเลยนะ บุ้ม อู้154แต้มหวานเจี๊ยบบิงโกตาต่อไปได้นะเนี่ย แลกมาดีมาก เราเจอกับแรงกิ้ง 2211 นะครับทุกคนเขาเปิดต่อหน้าสมการศูนย์ได้ไป114คะแนนเยอะมากนะทุกคนเราจะเริ่ม เกมบล็อกเราแล้วไหม เดี๋ยวปึ๊บ ไป ปุ่ม ได้ไป50กว่าแต้มนะ ตอนนี้เราก็มา เลี้ยงเบี้ยอันนี้เศษ1/2นะ ทำให้ได้4 4 16หารได้8บิงโกเลข0นะถ้าเราลงน่าจะลงลายนี้นะบล็อกก่อน เราลองคิดคูณ4ก่อน อาจจะได้นะทุกคนหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ได้2ตรงนี้ได้8ได้อีกอันหนึ่งก็คือเลข6เลข6นี่ไงได้เยอะด้วย แต่จะไม่ได้ปิดคูณ4อะสิ อันนี้ได้2ขอคิดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ต้องบวก2ไหมอ่ะ แบบนี้ก็ได้ไหม อันนี้ได้2อันนี้ได้8 8 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 24คูณ4บนได้ไหม ขอคิดทีละแลกนะ ต้องทีละแลกไม่ได้สิ เพราะว่าติดลบไม่ได้อยู่ ในส่วนนั้น ลองคิดแบบเดิมก่อน แบบเดิมเมื่อกี้เราคิดอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง หารแล้วก็คูณ งั้นเราก็หาร 4คูณ4บวกเท่ากับ8โอเค และความสู้นะทุกคน ตอนนี้เกมเรานำอยู่ที่ 94 แต้มนะครับ ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่ง ตอนนี้ดูฝั่งนู้นคิดเหมือนจะคิดคูณ4อยู่นะทุกคน มีคูณ4 2ด้านให้คิดนะ ถ้าเราเปิดสมการนี้น่าจะได้เกือบ100ไหม 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 46 96 แต้ม เฮ้ย 86 แต้มดิ ถูกไหม 12 13 14 15 16 17 18 19 20 23 46 86 นะ คูณ4ไม่ได้จริงๆหรอ กลัวพลาดไม่ใช่อะไร กลัวพลาดแล้วเราจะ เดี๋ยวคูณ4ได้ ขอคิดใหม่ก่อน เหมือนอะไรแวบๆเข้าหัว เสร็จ1/2คูณนี่ไง เกือบพลาด ถ้าพลาดทุกคน คนดูน่าจะคอมเมนต์แล้วแหละ ปึ้ง เกือบพลาดนะทุกคน มันต่างกันอยู่นะ นี่ไง ยังไงเราก็ต้องปิดคูณ4ไว้ก่อน ตอนนี้เราก็ได้312คะแนนต่อ114คะแนนนะครับ เวลาเราก็เหลือมากกว่าประมาณ2นาทีกว่านะ แล็กนี้เราต้องคิดเลขใกล้ๆกันนี่ 999 ใช่ไหม 73 นี่ หาเลข4นะทุกคน เลข4มีไหม นี่ไงเลข4นี่ก็เลข4เรากำลังคิดอยู่ หรือว่าเราจะตัดบริเวณนี้ดี ตัดนี่ไหม กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดตรงไหนให้มันได้เยอะดี จะตัดให้ได้เยอะหรือว่าจะปิดพื้นที่ดี อันนี้คิดอยู่นะ เราว่าปิดพื้นที่ช่องนี้ด้วยดีกว่า เอาไว้หยอดเท่ากับได้ด้วย คอมมาดี มาสวยนะ อันนี้เลข4ค่อนข้างที่จะมาดีอยู่ ขอคิดก่อนนะ ว่ามันไปอะไรได้บ้างนะ ช็อตในการเล่น ถ้าลบกันล่ะ ลบกันเหลือ4คือประเด็นตอนนี้เราต้องหาเลขที่จะเข้ามาช่วยนะทุกคน ตอนนี้ได้384นะครับ ต่อ141ก็แปลกอยู่นะ เวลาเราอัดคลิปอะ เบี้ยเราค่อนข้างที่จะดีมาก แต่เวลาเราเล่นเองอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าทุกคนเห็นคลิปทั้งหมด 3 คลิปนั้นคือไม่มีการอัดใหม่สักรอบนะครับ ก็คือไหลเรื่อยๆเลย ว้าว โดนเปิดคูณใส่แล้วมาแล้ว อันนี้ได้4มาเล่นแล้ว มาเปิดแล้ว ปกติมันต้องปิดไง อันนี้เท่าไหร่ เท่ากับ6จะหยอดไปปิดแบบนี้ก็ได้นะ แนะนำอย่าเปิดแบบ เปิดเอาตรงนี้แล้วให้เขาหยอด เพราะว่ามันก็จะเสีย เราก็เสียแบงค์ไปด้วย โอกาสเล่นเราก็น้อยลงไปอีก สมมติว่าถ้าผมจะลงใช่ไหม ลงได้เยอะๆหน่อย 6 บวกแบบเนี้ย ถ้าตรงนี้เป็นคูณไม่มีเท่ากับเกินอาจจะเล่นได้เลย ถ้าเป็นเครื่องหมายอาจจะเล่นได้สักตัวแหละ อาจจะคิดอะไรได้สักอย่าง ถ้าลงแบบนี้ได้แต้มเยอะก็จริงแต่โดนต่อไป 1 แต้มเราก็จะได้น้อยกว่า 2 เราก็เสียแบงค์ฟรี เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่จะเล่นแบบเนี้ย หาช่องปิดให้ได้ ถ้าปิดไม่ได้ก็ เดี๋ยวนะ ถ้าลงตัดไม่ได้ ก็ปิดแบบนี้ พยายามปิดในแนวขวางนี้นะ ชึบ แต่ถ้าปิดไม่ได้ก็ต้องลงแบบนี้ไปเลย บล็อกเกม ตอนนี้แรกเราเรียกว่าพังไหม ก็พังอยู่นะ อันนี้ 12 ตอนนี้แรกเราพัง เราต้องหาเครื่องหมาย เปอร์เซ็นต์ล็อกนี้น่าจะได้สำหรับเรานะ 2 4 6 7 8 ปิดตรงนี้ได้ ส่วนตัวเราต้องคำนวณบล็อกในการเล่นด้วยนะครับ ว่าจะมีพื้นที่เล่นไหม ตอนนี้เราต้องการเครื่องหมายช่วย แล้วก็หาเครื่องหมาย แต่ด้านบนอ่ะ มันอาจจะคิดได้อยู่ แต่ต้องลองคิดอ่ะ ถ้าเท่ากับใช่ไหมได้ 7 ตรงนี้ 7 ตรงนี้ 7 ตรงนี้ 7 คูณ 1 ตอนนี้หาหารได้ คูณได้ นี่ไง ลงบล็อกตรงนี้ได้ ก็จะสวย ลงบล็อกนี่จะสวยมาก ถ้าลงตัดมันเนี่ย ตรงนี้ตัน เหลือฝั่งเดียว ซึ่งเกมเรานำแบบเยอะมากตอนเนี้ย 403 คะแนนต่อ 152 ฝั่งเขาแรงกิ้งสูงกว่าเราอีกนะทุกคน คนนี้เหมือนเคยเจอมั้ง แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ ว่าชนะเขาหรือเปล่า แต่ก็ฝีมือระดับสูงอยู่นะ เพี่ยเราก็ค่อนข้างดีอะตอนเนี้ย เปิดสมการแรกมาก็ค่อนข้างสวยเลยได้ไป 150 กว่าแต้มคือเวอร์มากอะ โอเวอร์มาก ต้องตามด้วย2แล็กอะ ต้องบิง2แล็กอะถึงจะตามได้อะ อันนี้อันตรายอยู่ก็คือเลข6กับเลข1ตัวเนี้ยมันเปิดให้เลขหนักหยอดได้ ซึ่งมันเหลือ19 9 7คะแนนเลย เยอะมาก ได้แต่รอนะตอนเนี้ย เราพร้อมจะใส่แล้ว โอเค เขาบล็อกมาในลายนี้ เราจะเริ่มเล่นลายนี้แล้วกัน อันนี้ลบแล้วก็หารนะ 80 แต้ม เป็นการปิดลายนี้ด้วย ถือว่าสวย คือเขากล้าเปิดอาจจะถือแบงค์ไว้แล้ว ตอนนี้เท่ากับเหลือ3 เราถือเท่ากับ3 ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ อาจจะไม่ถือยาวเท่าไหร่ เรากำลังคิดอยู่ว่าจะปิดไหนดี ปิดแถวเนี้ย หรือว่าปิด6เท่า6 6เท่ากับ6ด้านบน ได้10 แต่เขาจะต่อลงมาด้านล่างไหม คือเราพยายามคุมเกม เฮ้ย 6เท่ากับ6ควรจะปิดด้านล่าง เพราะว่าเขาจะเปิดคูณ9แถมตรงนี้ได้แต้มเยอะกว่าด้วย แต่เราก็ปล่อยให้เขาได้คูณ3ก็ยังตามเรายากอยู่ ตามได้ยากอยู่ แต่ถ้าเกิดเขาได้คูณ9เนี่ยได้ประมาณ200กว่าอาจจะตามทัน อาจจะพลิกได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจนิ่งๆ เล่น play safe ที่สุด ตอนแรกเราก็จะตรงด้านบนอ่ะ10แต้ม แต่ว่า เอ๊ะ ตรงนี้บล็อกตรงนี้ได้ด้วย คือเราไม่ต้องบล็อกลายคูณ3แล้ว เรามาบล็อกลายคูณ9 เพราะว่าตอนเนี้ยตรงนี้ปิด ปิด ปิด ตรงนี้ปิดละ เหลือลายเดียว ถามว่าถ้าเขาจะเปิดเขาจะเปิดเลขไหนหรอ อาจจะเปิดเลข6ลงมา เลข4ลงไม่ได้ เพราะเลข4มันจะปิดคูณ3 ปิดคูณ9เขานั่นแหละ ถ้าจะตาม อันนะ ตามที่เราคิดเลยว่าเขาต้องมาเวเปิดคูณ9ใส่ การอ่านเกมสำคัญนั้นทุกคน แล้วก็หยอดปิดตามสูตรเราไปเลย ตอนนี้เราก็ถือโอเค ไม่ได้น่าเกลียดมาก สิ่งที่เราจะต้องทำต่อคือ ไม่ปิดลายบนก็ต้องหยอดเท่ากับทิ้งก่อน เพราะว่าตอนนี้เกมเรานำเกือบ250 โอ้โห คู่แข่งออกอีกแล้วนะทุกคน เนื่องจากเบี้ยสู้ไม่ได้นะ เขาก็รู้แล้วแหละว่าเล่นต่อไปก็แพ้ แต่ว่าก็ควรจะเล่นต่อให้จบเกมนะครับ เป็นมารยาทในการแข่งขันนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะครับในเวลา 16 นาทีนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เป้าหมายของเราสู่ 1,000 Subscriber นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีของอะไร ในการ ให้ผู้ติดตามของเรานะทุกคนแบบ มีกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็ค่อยว่าไปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คืออยากให้ของผู้ที่แบบ ติดตามมากเลย เพราะว่า เขาช่วยเรา เป็นการ support เรานะ คือ หลายๆในงานผมก็เคยให้ของไปนะ เช่นแบบคนที่เคยติดตามเราอยู่แก่นนครวิทยา เฮ้ย ขออภัยนะครับ ลิ้นพัน แก่นนครวิทยาลัย เราก็เคยให้เสื้อเขาไปนะ ก็เป็นน้องผู้หญิงครับ ก็ เดี๋ยววันปัจฉิมก็เดี๋ยวเราก็ไปเซอร์ไพรส์ FC เราอะไรต่างๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ ขอตัวไปอ่านหนังสือเตรียมสอบต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน